ริยเศรษฐ์นะครับสี่ชั่วโมง
ตอนนี้นะคะบนเวทีนะคะ
สิบสองนาทีห้าสิบสองวินาทีนะครับ
ก็มีการรับรางวัลกันอยู่นะคะ
คุณพิมพ์ชนกสกลวารี
เป็น
คุณพิมพ์ชนกสกลวารี
รุ่นเจ็ดสิบ นะคะ
ทำทำตกไว้นะมารับได้ที่ทีมงานที่เวทีเลยนะคะคุณพิมพ์ชนก
นะคะว่าใครจะได้บ้างนะคะตรงนี้ก็เป็นอยู่ในดงแชมป์ต่างๆนะคะ
แล้วก็มี
เก็บไว้เลยนะ
อยู่ในงาน
เอ็ม อาร์ ทีเหรอคะ
เอ ที เอ็ม นะ คะ Amazing Thailand Marathon Bangkok สองพันยี่สิบ
Your M R T card has been found. It is yours.
ห้า นะคะนี่นะคะ
Please come to collect รับคืนได้นะคะ
ครับผม
เราจะมาดูแชมป์และรองเท้าที่เขาใช้นะ
And for the second place
คะ น้อยคะนี่ถ้วยของหมูน้อย อันดับ หนึ่ง
and the second place number
ยี่สิบเอ็ดเค เวลาเท่าไหร่คะ
ธนาทิพย์ดีชิม
ชั่วโมงยี่สิบสี่ต้น
two hour thirty-two minutes thirty-two seconds.
โอ้ยสุดยอด เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย
อันดับสองครับคุณธนาทิพย์ดีฉิมครับสองชั่วโมงสามสิบสองนาทีสามสิบสองวินาท
พีบีไหม ไม่พี บีนะโอเครองเท้าที่ใช้วันนี้คืออะไร ไม่ใช่คู่นี้เป็น
ี
ไม่ใช่
On อะไร
นี่
เป็น
คะ
นะอ่ะผลรางวัล
On Cloudstrike ค่ะ
มา เรื่อยๆนะคะ
On Cloud Strike เป็นไงดีไหมคะ
เดี๋ยวเราสลับกันได้
ดีมากเลยเด้งไหม
เด้ง
เด้งดึงเด้งดึงส่งเลยเนาะยินดีด้วยค่ะ โอเค
กู
อ่าอ่ามุกกี้คนสวยของพี่ วันนี้อันดับสอง overall female หญิงเลยนะ
คนไทยค่ะ
คนไทยครับ
ปล่อยบล็อก A ด้วย
ได้เวลา
หนูไม่ได้ชั่วโมงยี่สิบเจ็ดค่ะแต่ว่ากัน
เลอ
time ชั่วโมงยี่สิบเก้าปล่อยห่างจากบล็อก elite สอง
โอ้
อ่ะเรามาต่อ
นาที
แล้วดีนะยังได้ที่สองเนี่ยแล้วรองเท้า
หนูงงมากว่าทำไมหนูไม่ได้อยู่บล็อก elite ฝากไปถามเจ้าของงาน
เออ ไม่ใช่เราต้องไปแจ้งเขาตอนที่เรารับ bib อะเราต้องแจ้ง
สวัสดีค่ะ ปกติเขาจะปล่อย elite กับ เอ หนึ่งพร้อมกัน
รอเออ เดี๋ยวเรารองเท้าก่อน
โอ้โห บอกเลยว่า
อันนี้
สุดยอดนะคะ The third place four
ใช้ Pro สี่ใช่ไหมเป็นไง
อัญชลีเงาลำดวน
คู่ดี คนเดิมคนเดิม นะโอเคได้ค่ะก็ฝากไป
three hour fifty-one minutes forty second from Thailand.
ฝากไปประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
ใช่ มีปัญหากันเยอะเลย
เหรอโอเคได้ดีมาก ขอบคุณเดี๋ยวนั่น
กองกองเชียร์กองเชียร์ขอเสียงให้กับพี่อนันต์หน่อยเลย
จำจำไม่ได้
ชิ้นละสีเลย
สีไหม
บวกเสื้อกางเกงรองเท้าถุงเท้า โอ้โห ต่อไป
โอ้ยสุดยอด
Toyota twenty-one car.
สุดยอด พี่ไพโรจน์สุดยอด
อะไรดีเจ็ดสิบ
พี่ไพโรจน์
เจ็ดสิบเหรอครับ
นี่ขอโทษนะคะ
รางวัลไปสองพันบาท
อันดับหนึ่งไทย male เลย ระยะยี่สิบเอ็ดน้องเจมส์นะคะ น้องเจมส์ได้เวลาเท่าไหร่คะวันนี้
ชั่วโมงสิบสามครับ
โอ้โหแล้วรองเท้า ที่เลือกใช้คืออะไรคะคู่นี้ไหม
And the fourth place จิรศักดิ์
คู่นี้เลยครับ เน็กเน็กเปอร์เซ็นต์สี่ครับ
เก
Next เปอร์เซ็นต์สี่ใช้แล้วเป็นไงคะ
กาด one hour twenty-two minutes and fourteen seconds.
ดีดเด้งนี่ครับ
ดีดเด้งดีใช่ไหมคะ
มาแล้วนะคะหนึ่ง
แต่
โอ้
ชั่วโมงยี่สิบสองนาทีสิบสี่วินาท
แต่มันจะบางหน่อยครับ
อ๋อได้
ถ้าคนไม่ชอบบางอ่ะ
ี
ได้
มันจะใส่ไม่ได้
อ๋อต้องชอบบางหน่อยจะดีใช่ไหมโอ้ยินดีด้วยนะคะ
มากับโบนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะรุ่นห้าสิบห้าเก้านะคะพี่โด
อ๋อ สวัสดีพี่ Sasi ด้วย
ใช่
งานที่สามแล้วมั้งเนี่ยที่เจอกันเนาะ
แล้ว งานที่สามแล้วแล้ววันนี้ได้เวลาเท่าไหร่คะ
ก็ยังเป็น วันนี้ชั่วโมงยี่สิบสองครับ
มาแล้วโอ้โหสับ
แล้วรองเท้าที่ใช้คู่เดิมคือ
สับมาขนาดนี้
คู่เดิมใช่เป็นสกายโตเกียว
ไม่พลาดแน่นอนรู้เลยว่ายังแรงเหลือนะคะเชิญเลย
สกายโตเกียวใช้แล้วเป็นไงคะ
ก็
ค่ะ
บอกว่าดีเหมือนเดิม
ห้าพันบาท
ดีเหมือนเดิม
สุดยอดครับ
ค่ะ
สุด
พี่
โอ้โห
ยอดนะคะ
Sasi ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะยินดีด้วยค่ะยินดีค่ะ
ครับผม ยินดีเช่นกันครับ
สามรุ่นหกห้าหกเก้านะคะพี่
นี่ก็แรงเหลือเหมือนกัน คุณสุรศักดิ์นะคะหนึ่งชั่วโมงยี่สิบแปดนาทียี่สิบเจ็ดวินาที
ได้รางวัลไปหนอๆห้าพันบาท วันนี้ได้เวลาเท่าไหร่คะสี่สอง
สามชั่วโมงยี่สิบสี่นาที
ค่ะ สุดๆเลยใครจะเชื่อคะ
สุดยอดรองเท้าที่พี่ใช้คืออะไรคะ
สามหกหนึ่งฟิวเจอร์สองจุดศูนย์
นะ
สามหกหนึ่ง Future สองจุดศูนย์นะคะใช้แล้วเป็นไงคะพี่
ครับผม เด้ง
ดึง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 
เด้ง เบา
เบา
อ่าประเภทต่อไป
สบาย
สบาย
standby เลยนะคะ
จ้ะโอ้โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ซุปเปอร์สาวซุปเปอร์สปอร์ตคนสวยนะคะ วันนี้ได้อันดับอะไร
วันนี้ได้ที่สามรุ่นค่ะมาราธอน
สามรุ่น สามสิบสามเก้ามาราธอนเวลาเท่าไหร่อุ๋ม
ใช่ค่ะ สามชั่วโมงยี่สิบค่ะ
โอ้โห
พี บี
ยู พี บี เก่งมากเลยอากาศดีใช่ไหม
ใช่วันนี้อากาศดีมาก
แล้วลอง อากาศดีมากเลยเนาะเป็นรองเท้าที่ใช้คือ
วันนี้ ASICS Metaspeed ค่ะตัวเอ
โอ้ เอ็ดเลยใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ชอบมากค่ะ
ชอบมากเลยแล้ว
ต้องมี
แล้วก็ขอรายงานข่าวหน่อยว่าแล้วอันดับหนึ่งรุ่นเป็นต่างชาติ
ใช่ค่ะ
อันดับสองเป็นแพตตี้
แพตตี้
แล้วน้องอรัญญาได้อะไรนะอเหรอ
ใช่ค่ะ
อไทยใช่ไหมอไทยสามคนมีใครบ้าง
ออไทย ออไทยมีมีอยู่แต่หนูจำไม่ได้อีกว่าใคร
อ่า แล้วก็แล้วก็น้องอีกคนหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
ค่ะ
ยินดี
ค่ะ
กับอุ่มด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะเนาะ
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่
ครับผม
แล้วลองวันนี้ได้อันดับสี่
แห่งวงการวิ่งวงการ
อันดับสี่
เอ็มซี
half marathon โอ
overall ไทยครับ
วงการไตรวงการ trail โอ้
ไทยเลยนะแค่แปดพันห้าเลยนะเสร็จ
ครับ
มาให้หมด
แน่ เสร็จคนนี้แน่เสร็จคนนี้
<laughs>
นะครับ
แน่เสร็จคนนี้แน่นะคะแล้วรองเท้าที่ใช้วันนี้คืออะไร
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแค่พิธีกรนะเขาถือว่าเป็น่
เอ อ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนด้วยสำหรับผู้หญิงคนนี้คุณโซเฟียมหา
Metaspeed Eight โตเกียวครับ
กีฬา Speed Eight โตเกียวเนาะ
กนกนั่นเอง
สำหรับระยะยี่สิบเอ็ดเป็นยังไงบ้าง
เส้นทางดีนะครับ ปีนี้มีแถมนิดนึง
หรอ
ครับ ปีนี้อากาศดีเส้นทางดีแล้วก็ทุกอย่างลงตัวก็ได้
โอเค
พี บี มาครับ
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วรองเท้านี้ทำให้เราได้
ดีดีใจมาก
พี บี เลยเหรอ
ครับส่วนหนึ่งครับ
เนี่ยมันเป็นคู่
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องซ้อมแล้วก็มีเจลพีโวด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเปิดเปิดอกหน่อย
ครับ
เอ โอเคค่ะยินดีด้วยนะคะ
อันดับที่ห้านะครับยูโกะทานิมุระ The fifth place ยูโกะทานิมุระ from
อันดับสอง ไทยเมลน้องพงพงศิษฐ์
สวัสดีครับ
Japan
อ้าวชูป้ายหน่อยห้าเอ้ยหมื่นห้าพันบาทระยะยี่สิบเอ็ดได้เวลาเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ จบ ชั่วโมงสิบสามนาที
สุดยอด
ดีด้วยนะครับรับทั้งถ้วยเกียรติยศและ
ยี่หกยี่หกวินาทีครับ
ล่อแล้วรองเท้าที่ใช้คืออะไร
ก็เงินรางวัลด้วยนะ
อาดิดาสโปรสี่ครับ
Adidas Pro สี่ใช้แล้วเป็นไงบ้างระยะยี่สิบเอ็ด
โอเคเลยครับเพราะว่าใช้ประจำอยู่แล้วครับเพราะว่ารุ่นนี้ใช่ครับ
อ๋อใช้ประจำเนาะโอเคยินดีกับน้องพงษ์นะ
ใช่ครับ
อันดับที่สี่ครับอยู่ไหมครับ
หล่อทุกครั้งนะคะไปติดตามได้พงศิษฐ์นะสิทธิ์ชินพวนะคะ
ลูโคอีกา
ขอบคุณค่ะ
นี่ยกมือเลยใช่
overall ไทย male
ครับผมก็
half marathon นะคะเป็น
นี่วิ่งมาแล้ว
ไฟต์นี้มาแก้มือครับผมเพราะว่า
แก้มือ
เราพลาดจากงานมาเลเซียวิ่งอาจจะไม่ค่อยดีงานนี้
อุ้ย
เอ่อ
ก็ให้มันติด top form แล้วก็ลำดับครับผม
อ๋อ top form
ยินดี ด้วยนะคร
ก็โอเคแล้ว
อันดับสามด้วยธรรมดาวิ่งแค่สิบโลเนาะวันนี้มายี่สิบเอ็ดด้วย
ับ มา
ยี่สิบเอ็ดแล้วผมขยับ
ไม่ได้ไม่ใช่ระยะทำการอ่ะ
อ่ารู้สึกว่าสิบกิโลน่าจะวิ่งเวลาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เขาขยับเวทขึ้นมาครับ
อ๋อโอเคแล้วรองเท้าวันนี้รุ่นไหน
นักกีฬาจากยูเครนครับอันดับที่สองเน่
รุ่น ASICS ครับผม ASICS โต
อ่า from
ASICS โตเกียวครับ
อ๋อ ASICS โตเกียวโตเกียวเนาะโอเคใช้แล้วดีไหม
Ukraine
ครับ
ดีนะโอเคขอบคุณค่ะ
นี่ เราชอบตรงที่เอา ห้าสิบเก้าปีชายครับสามชั่วโมงสามนาทีสามสิบแปด
น้องอินทัศน์สวัสดีค่ะวันนี้ overall ไทย
ห้า
วินาทีเงินรางวัลสามพันบาทครับ
ห้านะคะระยะสิบเคนะคะได้เวลาเท่าไหร่คะ
สามสามหนึ่งห้าครับ
โอ้โห รองเท้าที่ใช้คือคู่นี้ไหม
ไม่ไม่ครับ ตัวใช้เป็น ASICS Ray ครับ
ASICS Ray ที่ขาวๆเด้งๆอะนะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคใช้แล้วเป็นไงบ้าง ASICS Ray เนี่ย
อันดับที่สี่ครับคุณ
เบาเด้งเดียว
เบาเด้งดีนะคะ
สมพงษ์คงเพชรนะครับสามชั่วโมงเจ็ด
อันนี้ overall ไทย male ระดับหนึ่งใครอะ
อันดับหนึ่งพี่เจมส์ครับ
วินาทีครับสามชั่วโมงกับอีก
พี่
จตุรนต์
นะครับผมสามชั่วโมงกับศูนย์เจ็ดวินาทีครับ
เจมส์อันดับสองอะ
อนุชิตครับ
ระดับสาม
พอดีพอดีเลย
เอ่อบอสธนัทครับ
ระดับสี่
พี่สมโชคครับ
นี่
โอ้โห
รับเงินรางวัล สี่พันบาท
เราก็เลยต้นเบียดเป็นอันดับห้าเลยโอเคยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะน่ารักมากโค้ชหมีฟาร่าวันนี้นะคะอันดับสามไทย
อะไรนะ กำแพงเพชร
male นะคะสี่สิบส ว้าว เวลาเท่าไหร่คะโค้ชหมี
สองชั่วโมงสามสิบห้านาที
สามชั่วโมงสามสิบห้า
สองสามห้า
เอ้ยสองสามห้างงค่ะ โดนฝุ่นเยอะสองสามวันนี้รองเท้าที่ใช้คืออะไรคะคู่นี้ไหม
อ่าคู่นี้แต่เป็นสีเขียว
อ๋อ คู่นี้แต่เป็นสีเขียว
โอเค
ASICS อะไรคะเนี่ย
Metaspeed เอ็ด
Metaspeed เอทใช้แล้วเป็นไงคะสำหรับมาราธอน
รางวัลชนะเลิศนะครับ
ก็เพิ่งใส่ครั้งแรก เพิ่งยังไม่ได้วิ่งเลยซื้อมาแกะกล่องใส่เลย
ขอเชิญคุณนพสินสุทธิพิเชษครับทำบัตรใบขับขี่หล่นมาติดต่อรับได้ที่ข้างเวทีนะครับคุณนพสินสุทธิพิเชษทั้งบัตรประชาชนและใบขับ
แล้วเป็นยังไงบ้างแกะกล่องใส่เนี่ย มันไม่กัดหรอ กัดดีมากเลยใช่ไหม โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สี่สิบห้านาทีแปดวินาทีครับ
ยาววันนี้ได้ที่เท่าไหร่
วันนี้ได้ที่หนึ่ง Age Group ค่ะ
ว้าว รุ่น สี่สิบสี่เก้า
ใช่แล้วค่ะ
ในระยะ
ในระยะมาราธอนค่ะ
ว้าวแล้วรองเท้าที่ใช้วันนี้คือ
ยินดีด้วยครับคุณนิชาโบทองนะครับ
เหมือนเดิมเลย
แต่ละผม
Elite ทู
ขอโบฟัง
Saucony Elite
Saucony Elite ทู
ขอให้โบ
Two นะคะ
ค่ะ
ทองขอโบท็อกก่อนนะเนี่ยแดด
ใช้แล้วเป็นไงระยะมาราธอน
เด้งดึงดัง support ดีค่ะ
มาขนาดนี้ โห
เหมาะที่จะทำ พี บี ทำเวลาทำความเร็ว
โอ้แล้วรายงานข่าวหน่อยที่หนึ่งยาวที่สองรุ่นอายุใครคะ
ครับ
ที่สองน่าจะเป็นน้องแอนค่ะ ที่เพิ่งจบ ultra มา
โอ้แล้วยังมาไหวอีก
เนี่ย ยังมาไหวอีก <laughs> อันดับสามไม่รู้จักค่ะ
และอันดับสาม ไม่รู้จักโอเคไม่เป็นไร
ไม่รู้จักเลย
จัดไปค่ะ อันดับหนึ่งของเรายินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดินของแชมป์นะคะ
พี่โตเกียวโตเกียว
น้องจอยหรือน้องจอยทานชนกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้อันดับเท่าไหร่คะ
หนึ่งรุ่นอายุอเจ็ดไทยค่ะ
ว้าว รุ่นอายุสามสิบสามเก้าเนาะ
ห้าสิบหรอ
ยี่สิบ สิบแปดยี่สิบ
ไม่อายุห้าสิบ
เอ้ยผิดสิบแปดยี่สิบเก้าจะไปให้น้องแก่ได้ไงน้องยังสาวอยู่วันนี้ใช้รองเท้า
ห้าสิบหรอ
สุดท้ายค่ะ
อะไร
พี่โซเฟีย
วันนี้ใช้ ASICS Sky ค่ะ
หกสิบยังไปไกลกว่าเยอะเลยนะ
เดี๋ยวพี่ฉายก่อนนะพี่ฉายก่อน ภาษาโบราณมากเลยฉาย ASICS Sky เป็นไงข้างจอย ดีไหม
ดีมากค่ะ
ดีมากเลยใช่ไหม
ใช้ใช้มาสองงานแล้วชอบมาก
โอ้ชอบมากเลยใช่ไหมคะ ก็ยินดีกับรางวัลน้องจอยด้วยนะคะ
ค่ะ
อันวันนี้อันดับเท่าไหร่คะ
โกนนะครับสองชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีห้าสิบสี่วินาทีนะครับ
ได้อันดับที่หนึ่งรุ่นครับ
รุ่นรุ่นอะไรคะ
รุ่นสี่สิบสี่เก้าครับ
อันดับที่ห้านะครับ
สี่สิบสี่เก้าระยะ
มาราธอนครับผม
ระยะมาเวลาเท่าไหร่คะ
สองชั่วโมงสี่สองชั่วโมงสี่สิบสองครับ
โอ้โห
ครับ
รองเท้าที่ใช้คือ
เอ่อใช้
นี่ครับ the fourth place goes to
ตัวเอท
เอใช่ไหม
สิริชัย
โตเกียว
คะเอโตเกียวรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
บุญเลิศล้ำนะครับ
ใช้คู่นี้
เบาครับเบาใส่วิ่งสบายไหลด้วย
นี่
ไหลลื่นเนาะ
ครับไหลลื่นมากเลยครับ
โอ้โหยินดี
และอันดับ
เหมาะ
กับรางวัล
ที่สามครับ
เหมาะเหมาะ
เหมาะเหมาะ
the third place goes
กับมาราธอน มากเลย
เหมาะกับมาราธอนด้วยนะคะ
to ธวัชชัย
ใช่ครับ
โอ้ยขายเก่งด้วย
ทรัพนามสองชั่วโมงสี่สิบ
ครับเหมาะกับมาราธอนมากเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นาทีสี่สิบสามวินาที
โอ้
ทรีนะครับ
ยี่สิบเก้าศูนย์เจ็ด
สี่สิบเจ็ด นาทีหนึ่งวินาทีนะครับ
This is Mister อาลีมัตอาลีมัตยี่
Yeah.
ยี่สิบเก้านาที
คุณสันใช่ไหมครับถ้าอ่านผิดขออภัย
ยี่สิบเก้านาที ศูนย์เจ็ดวินาที
ซอโซสันถูกต้องแล้วนะฮะ
โอ้ overall อันดับหนึ่งเลยเนาะ
นี่
Yes,
overall อันดับหนึ่ง
overall นั่น
แล้วรองเท้าที่ใช้คืออะไรคะเนี่ย
Какой pace?
อ่า
А, две пятьдесят четыре средний.
มัน
А, нет, pace.
ตอนนี้กำลัง
รุ่นพี่เขา
А,
ถามกันอยู่นะคะว่า
บอกว่าเกษียณแล้วนะแต่
два,
มันชื่อ
เรื่องของวิ่ง
มันชื่อรุ่นอะ
ไม่มีคำว่าเกษียณ
а, pace สองนาทีอ่าห้าสิบสี่วินาที
pace สองนาทีห้าสิบสี่
Yes.
แล้วรองเท้าที่ใช้คือ อะไร
Same, same.
Same same what is that?
This is Anta, Anta.
си десять Pro. Это модель.
Карбон. А, где тут написано?
โอ้โห
А здесь, а, здесь вряд ли...
อะไรเนี่ย
นี่
А, вот,
มีคนวิ่ง มาเอาตังค์ฉัน
си десять Pro.
อ๋อ
ไปเอามาคืนก่อนอ๋อไม่ใช่มาถ่าย
Анта, Анта.
Anta ซีเท็น Pro
รูป โอ้นึกว่า
The best shoes.
อ๋อ Anta ใช่ไหม
ใช่ใช่
Anta โอเค ขอบคุณมา ตาเชียร์
อันดับที่สามครับ
from รัสเซียนะคะ
The third place goes to สราศักดิ์บุญนาคครับคุณ
วันนี้ สิบเคนะคะ Age Group นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเก้า นะคะ ได้เวลา สามสิบเก้า นาทีนะคะ What shoe you wear today?
Asics, only, only Asics, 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 yeah.
Asics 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 โอเค Which one? Sky or
สุดยอดนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ
uh, you know this is the Tokyo or Paris?
แต่ที่สุดยอดกว่า
Paris.
เขาคืออันดับที่หนึ่งในรุ่นหกสิบปี
Asics โอเค Thank you so much นะ
ชาย ครับ ยินดีกับอันดับที่หนึ่งครับคุณ
คุยคุยเหนื่อยก่อนพักก่อนนะคะอันดับห้า
วรนาถ
overall นะคะ half marathon เจ็ดพันห้าร้อย
อ่ะจาก เท็นเค
น้องอะไรนะ
มาที่ในระยะมาราธอน
เจมส์ครับ
น้องเกน้อง
กันต่อนะครับ
เจมส์เจมส์
น้องเจมส์แล้วรองเท้าที่ใช้วันนี้คืออะไร
ปี อันดับที่ห้าครับผม
โปรสี่ครับ
The Sprinters goes to Santi
เป็นไงคะ ใช้แล้วดีเนาะโอเคยินดีกับรางวัลด้วยนะคะ
พอลิพสิทธิ์ครับจาก
สามรุ่นอายุห้าสิบห้าเก้านะคะ
นี่ยินดีด้วยนะครับ
อันนี้เป็น มาราธอนนะคะพี่
สบายดี
half marathon เวลาเท่าไหร่คะพี่
นี่นะครับ สบายดีแซนตี้
ชั่วโมงยี่สิบเอ็ด
ครับ
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเอ็ดรองเท้าที่ใช้ก็คือ
จากประเทศไทย
Alphafly สาม
มาแล้วโอ้โห
นะคะใช้แล้วเป็นไงคะพี่ ใช้แล้วเป็นไงคะดีไหม
ยินดีครับยินดีด้วยนะครับ
ดีมากนะคะขอบคุณค่ะ ยินดีด้วย
รัสเซียครับนี่มาแล้ว
โอ้ห้าสิบห้าสิบเก้ามาราธอนนะคะ
อันดับสองนี่รับไปแล้วนะครับคุณสรยาตามวงนะครับ
อันดับหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทนะคะ เวลาเท่าไหร่คะ
สองชั่วโมงห้าหนึ่ง
โว้สองชั่วโมงห้าหนึ่งดีกว่าคราวที่แล้วอีกนี่
นี่
กว่าที่แล้ว
ดีครับ
นี่ก็ยังนี่ก็จะรับเป็นนี้
รองเท้าที่ใช้วันนี้คืออะไรคะ
Congratulations Syria
Asics Asics เอโซเกียว ใช้แล้วเป็นยังไงคะ
เอาละครับยังอยู่กับเรา
ดุ้งเด้งดี ใช่ไหมคะโอเคยินดีด้วยค่ะ
ยังอยู่กับเราต่อนะครับ นี่
นกบอกว่า
นะครับอันดับ
ไม่
เจอ
นะครับใน
ซ้อมแต่
โอ้ซ้อม
ประเภท
วิ่งใช่
ตลอดแล้ว
Thai Runner
ตลอดเลย
วันนี้นกได้เวลาเท่าไหร่
Top ไฟว์นะครับมาม่าเท็นเคหญิงครับ
วันนี้วิ่งระยะมาราธอนสามชั่วโมงยี่สิบเจ็ดค่ะ เน็กสี่เหมือนเดิมค่ะ
นี่
เน็กสี
Next สี่อย่างดีเลย
่ จะอย่างดีวันนี้วิ่งสนุกมากเบามาก
ใจเหรอ แล้วอากาศก็ดีด้วยเนาะ
การดีค่ะ
โอเคยินดีกับนกด้วย
Beaver
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วินาทีครับ
อันดับสามน้องแอนะคะ
สามชั่วโมงเอาสามสิบเก้านาทีหนึ่งวินาทีนะครับ
นี่ นี่คือสภาพอันดับห้า overall ไหนเอาเอา
ภาพ
ผลงานยอดเยี่ยมมากๆสำหรับอันดับที่สี่ครับ
ไอ้นี่มาดูหน่อยสิคะ โอ้โห overall ไทย female ด้วยอันดับห้าแอเป็นไรเนี่ยเท้าเนี่ย
อ๋อเท้าพอดีมันมีอาการนิดหน่อย
อันดับที่สามครับผมยินดีด้วยกับคุณ
นิดหน่อยเนาะ สะดุดนิดหน่อย แล้ววันนี้วิ่งเป็นไงบ้าง
สุทธินี
วันนี้ถือว่าเกินความคาดหมายเพราะว่า
แดงสุนทร วงศ์ครับสามสิบแปดนาทีสี่สิบห้า
คือไม่แตกไม่เจ็บ
นี่
วินาทีครับ
ได้เวลาเท่าไหร่วันนี้
วันนี้ sub สี่สิบอยู่ค่ะ ได้สามเก้าสี่ห้า
แล้วรองเท้าที่แอร์ใช้วันนี้คืออะไร
วันนี้ใช้ Nike Next สี่
เน็กซี่
ใช่
เหรอใช้ได้ดีไหม
วันนี้เหรอ
อืม
มันมันจะตอบว่าดีไหมมันก็
เก่ง
โอ้ยกัดนิดนึงเนาะ
ผ่านยาวมากเลยนะครับ
เอ๊ะมันก็คู่
มันก็ถ้า
ยินดีด้วยกับ Storm Series
เก่าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
มันทรยศเรา
Woodward ครับสามสิบเจ็ดนาที
นิดนึง โอเค
สิบห้าวินาทีครับ
เป็นนั้นว่าวันนี้ก็ได้ตังค์กลับบ้านเนาะแอร์เนาะ
ได้ วันนี้ก็ถือว่าเป้าหมายได้ทำตามเป้าหมายได้
ได้ ต่ำสี่สิบนี่ไม่ธรรมดานะ
อันดับที่หนึ่งศรีธรรมคุณนะครับ
ตอนนครพนมยังสี่สองอยู่เลย
เออโอเคเดี๋ยวเจอกัน
สามสิบเจ็ดนาทีหกวินาทีนะครับโอ้
ได้
จ้าดีจ้า
โห
แม่ของเขานาตาชาเพื่อนเก่าเราจุ๊บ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 มากอดกันกอดกันสามทีใช่ไหม
ไปครับ
เพื่อนเก่าหวัดดีจ้าสตอม วันนี้เป็นยังไงได้เวลาเท่าไหร่ What time you get Storm?
คุณวรมินครับ
สามสิบเจ็ดสิบห้า
ในประเภทชายครับ
สามสิบเจ็ดสิบห้าหรอ
สิบสามถึงสิบเก้าปีนะ
รองรองเท้าคู่นี้ไหมสตอม
วัยรุ่นนี่นะครับ
รองเท้าที่สตอมใช้คือ Adizero Pro สี่ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมใช่ผู้นี้มาไหมครับ
แล้ววันนี้วิ่ง how you feel today?
เอามาแล้ว
ไม่สบาย ไม่สบายเป็นอะไร
นี่
เจ็บ
Nervous Nervous
nervous มากเลย อันนี้เป็นวิ่งแข่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
First time.
คุณไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมฝัน
โอเคเดี๋ยว you ก็จะ get more experience นะคะ
ไม่ใช่หมอนทองแม่
สตอมมี่นี่เห็น
เห็นสีนี้
ป้าอ้อยนะคะ เห็นสตอมมี่ตั้งแต่ตัวกระเปียว ตัวกระเปียว แต่ตอนนี้สตอมมี่โตมากแล้วค่ะยินดีกับสตอมมี่ด้วยนะคะ
ครับ
เห็นกันมาแต่อ้อยจะออกเนาะจ้ะสตอมมี่จำป้าอ้อยได้จำได้ค่ะ แล้วสตอมมี่ก็เคยมาเคยอยู่แล้วก็กลับไปอังกฤษ
อาร์ พี ซี เอ
อ่าเล่นโยคะกับคุณแม่ก็คือนาตาชานะคะ ยินดี
และอันดับที่สามครับ
ยินดีกับสตอมมี่ด้วย สวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้ได้ข่าวว่าอาจารย์ฟันไปหนอนหนอหมื่นสองหรือสามแสนเจ็ดค่ะ
ครับผม ครับผมเอ่อ เอ่อ เอ่อ ไปไม่เป็นเลยสามแสนเจ็ดไอ้ดันนี่แล้วมั้ง
เอาละครับมาในอา
อาจารย์
เอ่อลง
หญิงชายนะครับ
คะวันนี้
สี่ถึงสี่สิบเก้า
half ชั่วโมงสี่สาม
โอ้
นะครับ
ที่หนึ่งรุ่นเจ็ดสิบแล้วก็มินิ
ยังใช้
สี่สิบเก้านาทีที่หนึ่งรุ่นเจ็ดสิบสองเด้ง
ยังใช้บริการนะครับ
สองเด้ง
คุณ
ก็เจ็ดพันห้าบวกกับห้าพัน
อัครวุฒิอยู่นะครับอีกหนึ่ง
โอ้โห
หมื่นหมื่นหมื่นสอง
รางวัลนะครับ
สุดยอดอาจารย์
พันห้าร้อยครับผม
อาจารย์ใส่รอง
มากได้มากกว่าพวกที่วิ่งมาราธอนครับ
ยี่สิบเอ็ดเคครับชายสี่สิบถึงสี่สิบเก้าปีครับ
นี่จะนี่จะขิงอาจารย์อาจารย์อีกพี่อนันต์ขิงพี่อนันต์นะคะแล้วก็รองเท้าที่ใช้วันนี้คือ
ต้องขิงต้องขิงวิ่งมาราธอน เอ่อเขาเรียกอะไร X หนึ่งหกศูนย์คูณสามจุดห้า
อ่าถูกต้องเลยอาจารย์อาจารย์เก่งอ่ะ
ฮะ ครับ ท่องมาละ
จะ <laughs> อาจารย์แล้วอาจารย์ใช้แล้วเป็นไงคะ
เออแรกๆเราจะหนักเพราะมันน้ำหนักมันสองร้อยหกสิบกรัม
ค่ะ อ่า
อันดับที่สี่ครับคุณณัฐวุฒิ
มันจะหนักกับยี่ห้ออื่นประมาณร้อยกรัมแต่ถ้าเราใส่
ค่ะ
ประถมครับหนึ่ง
บ่อยๆมันจะชิน
ชินใช่ไหมคะ
ชั่วโมงสิบแปดนาที
อ่า
อ๋อ
สามสิบสอง
ก็คู่นี้
โอเค
วินาที
ก็ทำให้เราได้ได้เงินหมื่นสองครับผม
ค่ะ โอ้ยคุ้มแล้วเนาะอาจารย์
คุ้มนะครับ
ดีค่ะ วันนี้พี่หลิวก็ยิ้มแก้มปีแล้วเออ
อ่าเดี๋ยวมีคนมีคนมารับเงินแล้วฮะแคชเชียร์
รับละ
อาจารย์รับแต่บนเวทีเดี๋ยวลงมามีแคชเชียร์มารับแล้ว
อันดับที่สามครับคุณเอกลักษณ์ศรีจักรครับหนึ่ง
ยินดีกับอาจารย์ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณ
ชั่วโมงสิบเจ็ด
ขอบคุณค่
ครับ Sasi101 ขอบคุณครับ
นาที ห้าสิบเก้าวินาที
แล้วไว้เจอกันครับ
ค่ะ โอ้อันดับอันดับหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ยังไม่เท่าอาจารย์หรอก
ห้าสิบห้าสี่
อันดับหกครับ
เวลาเท่าไหร่พี่หลิง
สามชั่วโมงยี่สิบไปเข้าห้องน้ำซะสองนาที
เออ ดีแล้วพี่หลิง ยังได้ที่หนึ่ง อันนี้สี่สิบสี่เก้า เจ็ดพันห้าได้เวลาเท่าไหร่คะ
ชั่วโมงสิบหกครับ
โอ้โห
อันดับหกครับ
พี่พี่หลิงใช้รองเท้าอะไร
แนนซี่ไวกุโม
เนียม
คิเทกาครับนักกีฬาจากเคนย
เราใช้แล้วดีไหม
เด้งดึงดึง
า
ดึงดึงดึง
ใช่
พันนี้ใช้อะไรเหมือนเดิมไหม
Congratulations Nancy Waigumo Kitega from Kenya.
โตเกียวโตเกียว
อ่ะมันมันเป็นเอโตเกียวใช่ไหมคะ
ดีแล้วก็ถ่าย
ใช้แล้วเป็นไงคะ
นุ่มแล้วก็รอบขาได้ตลอด
แล้วนี่เขาทำอะไรกันคู่บ่าวสาวเหรอคะ
เขาเป็นพี่น้องกันนะทำวงเดียวกัน
ยืนยืนยืน อ๋อนะคะอ๋อยินดีกันทั้งคู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะกุ๊กกิ๊กคนสวย
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ เจอ เจอกันอีกแล้ว วันนี้กุ๊กกิ๊กได้เวลาเท่าไหร่
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า
โอ้อันดับสอง
สาม
อันดับสามโออสองจมูกสามกิ๊กใช่ไหมสองจมูก
ใช่ค่ะ
นะรองเท้าใช้คู่นี้เหรอ ไอ้กางเกงเป็นอย่างนี้เหรอ
Two hours
เออแล้วได้รองเท้าอะไรวันนี้
forty-three minutes and forty-nine seconds.
ไนกี้ Alphafly ใช้ดีไหม ดีเนาะแหมคิดนานคิดนาน
อันดับหนึ่งรับแล้วใช่ไหมครับ
โอเค ยินดีด้วยนะจ๊ะ
อันดับหนึ่งรับไปแล้วเนาะ
วันนี้ก็ขิงกันด้วยไอ้คนนี้เก่งกว่าคนนี้เก่งกว่า
โอ้
พี่ขอบอกว่าเก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่นะคะ
นี่ก็ผู้อยู่เบื้องหลังสร้างนักกีฬามากมายนะครับ
ไม่ได้ผมก็แย่ครับ
ครูดินนะครับ
ทอมมี่และตุนทอมมี่ได้เวลาเท่าไหร่วันนี้
ปกติครูดินต้องดูแล
สามห้า สามสาม
การแข่งขันระยะ
สามห้าสามสามแล้วตุนนะ
ดูในระยะ
สามห้าสองแปดครับ
อ๋อก็ไม่ไม่แตกต่างกันเนาะ
ดูมินิกับดูดูฟารันป่ะครับครูดินรายงาน
แล้วมันอยู่ที่ว่าแต่ละวันวันนั้นนะเนาะ
ใช่
วันนี้
แล้วรองเท้าที่เราใช้คืออะไรตุน
ครับ ของผมพูม่าอาร์
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญ
สามครับ
อะไรนะ
พูม่าครับ ฟาส อาร์ สามครับ
Fast อาร์ สามใช้ดีไหม ของทอมมี่คงเป็นอะไรไม่ได้ก็คงจะเป็น
ใส่แต่ครับ
แต่คู่นี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช้ใช้
ใช้
Adidas Evo
Adidas Evo เอส แอล เหรอหรือ
Evo Evo ทู
ที่มันคู่ละหมื่นแปดเหรอ
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่นี่แหละ
เหรอเอ้ยของแท้ดิของแท้
ของแท้
ของแท้ของแท้
ใช้แล้วเป็นยังไง
สุลต่าน
ใช้แล้วเป็นยังไง
ก็เบาดีนะเบาดีแต่ว่า
เหรอ
นักกีฬาจากประเทศกัมพูชาครับคุณจัน
ส่วนตัวชอบโปรสีมากกว่า
อ๋
สุริยโศกนะครับ
น่าน่าจะเหมาะกับสไตล์โปรสี
อ
สองชั่วโมงห้าสิบสองนาที
มากกว่า
แล้วพี่ถามหน่อยถ้าเกิดว่าไม่ใส่แว่นทั้งคู่เนี่ยจะเป็นออกมาแล้วจะเป็นยังไง
สิบสามวินาทีครับ
น่าจะแสงแยงตา
อะไรคะแว่นแว่นอะไรอะของตุ้น
อ่าแบบเบลอเบลอน่าจะเบลออยู่
ตุ้นแว่นแว่นอะไรโปรโมทหน่อยแว่นอะไร
อ๋อของ Red Bull ครับ Red Bull Spec
เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
อันดับที่สี่นะครับยินดีกับคุณสิริโชควัฒนาชัย
น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพันกว่าครับสามพันห้า
รอโอเคแล้วของทอมมี่อ่ะ
รบครับสองชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาที
อาดิดาสครับ
ห้าสิบเก้าวินาทีครับ
อาดิดาสโอ้เท่อะเท่
อาดิดาสทั้งตัว
โอเคอาดิดาสทั้งตัวและหัวใจ
หัวใจ
ใจข้างในด้วยข้างใน
ขอบคุณค่ะอ่ะไอติมอร่อยไหมคะ
ยินดีกับคุณวัชรินทร์นะครับ
อร่อยค่ะ
เรืองสานะครับเนาะ
วันนี้ได้อันดับหนึ่งรุ่น ห้าห้าห้าเก้านะคะเพราะเขามีสามรางวัล
อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ
จ้ะ
ห้าปีสาม
สองชั่วโมง
ใช
รางวัลเนาะ
่
ได้เวลาเท่าไหร่คะพี่
สามชั่วโมงสี่สาม
พี่
อืม
พี่เก่งมากเลย
นี่มองกล้องนะครับ
นะคะแล้วเป็นรองเท้าที่
นี่นี่นี่ขนาดบาดเจ็บนะ
ต่อไปอันดับที่สามครับ
โอ้โห
บาดเจ็บนะ
พี่
ตะคริวกิน
สุดยอดมากเลยแล้วพี่ได้ใช้รองเท้าอะไรคะวันนี้
เดิน อืม
โฮก้า
อืม
ใช้ Hoka
นี่นะครับนักกีฬา
ใช
นะคะ
จากสห่ราชอาณาจักรครับโทมัสเฮนรี่จัมโบ้แบ็กสเตอร์
Zero Zero X นะคะใช้แล้วเป็นไงคะคู่นี้พี่
สองชั่วโมงสี่สิบสามนาทีหนึ่งวินาทีนะครับ
ดีดเด้ง ไม่แพ้ไนกี้
ดีเด้ง ไม่แพ้ไนกี้โอ้โหมี
อ่าเด้งดีจริงๆ
มีการมีการกระทบไหล่ไนกี้ด้วยนะคะโอเค
เท่าที่ดู หลายคน
ก็คือเนี่ย
พอเจอหุ่นพิสูจน์ไป
ยินดีด้วยค่ะพี่
สำหรับ
มีอาการตึงนะ
สำหรับคนขาแรง
อ่า
ตึ
ถ้าจะช้ายาวไปใส่
งนะครับ
อย่า
มันเด้ง
มันเด้ง
มันเด้งมันดีดอ่ะมันดีดอ่ะ
ยินดี ดีมากนะคะ
ดีดดีมาก
ยินดีด้วยนะคะพี่
ใช
คุณค่ะเอ้ยเก่งทั้งคู่
่
อันดับสี่และอันดับห้ามาราธอนรุ่นสามสิบสามเก้านะคะได้เวลาเท่าไหร่คะ
ยินดีด้วยครับนักกีฬาจากเคนยาครับเวลดัน
สองชั่วโมงสี่สิบสี่นาทีครับ
เก่งมาก
คิรุยครับสองชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีห้าสิบวินาท
สองชั่วโมงสี่สิบหกครับ เก่งมากแล้วรองเท้าที่เราใช้คู่เดิมไหม
ี
เป็นโปรสี่บางแสนนะพี่
โปสี่บางแสนใช้แล้วเป็นไง
ครับผม นุ่มครับผม
อยู่ไหมฮะเดี๋ยวดูซิ
นุ่มเด้งเลยนะคะแล้วของเราล่ะ
Well done Kirui from Kenya.
ใหม่ครับเดี๋ยวเรา เปิดขายวันที่สองธันวาคม
มิซูโน่อะไรเนี่ย
มิซูโน่ตัวใหม่ครับ Hyper ใช่ครับ
ตัวใหม่ Hyper เหรอโหใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ต่อไปครับ
เด้งเบา
หญิงครับสี่สิบถึงสี่สิบเก้าปีมาราธอน
ร้อยสามสิบเจ็ดกรัมนะ
เอ้
ครับ
ยโอเคยินดีด้วยจ้า
อันดับสองครับคุณจีรานัทเจน
อันดับสอง รุ่นสี่สิบสี่เก้านะคะ ในระยะ
กติกานะครับสามชั่วโมงยี่สิบห้าวินาทีสามวินาทีครับ
มา ระยะ ยี่สิบเอ็ดโลฮาฟนะคะวันนี้รองเท้าที่ใช้คืออะไรคะพี่
ใช้ X ครับ
อ้าวไม่ใช่คู่นี้หรอ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวใช้ X-Step
โอ้โห
สามจุดศูนย์
เรา เราก็อ่านไปได้เนาะ
สามจุดศูนย์
เจนกติกาแม
Pro ครับ
ศูนย์โปรนะคะอ๋อโอเคใช้แล้วเป็นไงคะพี่ดีไหม
่
ก็ดีครับ
ดีมากเลยนะคะใช้แล้วได้รางวัลด้วยเนาะได้ตังค์ด้วยได้ตังค์กี่บาทคะ
ห้าพันครับ
โอ้โหคุ้มแล้วค่ะ
ไอโอเชียน ที่พัทยา
And the second place
เออใช่น้องอาร์มและอนุชิต
อาทิตย์ก่อนนะ ครับ
วันนี้ได้ที่สองเวลาเท่าไหร่คะไทยเมล
เวลาใส่ใส่สองนาทีใส่สองวิครับ
One hour twenty-nine and twenty-one seconds.
โอ้สิบโลเนาะ
อันดับที่สองรองแชมป์นะ
และอาร์มอ่ะ
สามสิบสามศูนย์หกครับ
ครับในรุ่นฮาฟมาราธอนครับกมลวัน
โอ้สุดยอด รองเท้าที่เราใช้วันนี้คืออะไร
ลีเติมพงศ์นะครับ
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ยินดีด้วยนะครับหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้า
ดีครับนิ่งดีครับ
ดีใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดวินาที
ครับ
แล้วของ
ครับ
ไม่ได้อันดับหนึ่งไปรับ
ล่ะของอาร์มล่ะ
ตัวเดิมครับไอ
เงินถ้วยรางวัลไปแล้วนะคะด้วยรางวัลประธาน
โฮก้า Rocket X สามครับ
โอ้ใช้แล้วก็ดีเหมือนเดิม
น้องปีนุชนะคะสุชาติ
ใช่ครับ
ได้เวลาได้ตังค์อีกแล้ว
เร็วมากๆเพจสามกว่า
ได้ครับได้พี
เนี่ยยิน
บีด้วยครับ
เท่านั้นเองนะคะ
ยินดีกันทั้งคู่นะคะ คุณค่ะนี่มีผู้ติดตาม
สิบแปดวินาทีครับ
เหรอนี่ตอนนี้พี่กำลังทำคลิปอะไรนะคลิป
And uh,
รองเท้าแชมป์ก็จบลงแล้วดูไหมเคยดูไหมดูค่ะอ่ารองเท้าแชมป์เราก็ต้องดูนะว่ารองเท้าแชมป์คู่ไหนเหมาะกับเรานะคะก็คลิปนี้ไปแล้วกับเพื่อนของเรา
third place.
สบายดี
นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนไทยบอกไม่ค่อยสบาย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
เย้